ประกาศนะครับผม คุณผู้ชมฮะผมขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าที่ผมลงคลิปช้าเนี่ย มันเป็นเพราะว่าโปรแกรมผมอะมันมีปัญหา จอ preview มันเป็นอะไรไม่รู้ครับ ผมก็พยายามที่จะแก้ไขอยู่ครับ แต่ว่าก็จะพยายามมา stream หรือว่ามาลงคลิปให้บ่อยนะ ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่คนที่รับชมนะ ขอบคุณมากครับ ขอโทษ เอาเลยครับ คุณผู้ชมก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม Days Gone Part ที่ 16 นะครับผม มา เราจะไป quest กัน เอ๊ะ อะไรวะ เราจะไป quest ที่มีชื่อว่าแขนของบูสเซอร์นะครับผม ไปเจอกับริกกี้ฮะ ไป let's go ครับผม เงี้ยๆนะ
Gate.
โอ๊ย โอ๊ย
Son of a bitch! Hey, open up.
แม่งเลยเครื่อง แรงไปนิดนึงครับ
I've seen you before.
ไปคุยกับเจริกกี้ครับ สวัสดีครับ เจ๊ อ๋อ มา
Hey, Ricky, I
เฮ้ยริกกี้ ฉันมีเรื่องอยากขอร้องหน่อย
got a favor to ask.
Yeah, what's up, Deke?
ว่าไงดิสมีอะไร
It's about Boozer's arm.
แขนของบูสเซอร์อะ
I saw that hook
ฉันเห็นมี ตะขอที่เธอทำ
that you made for him, and it's great,
ให้เขาแล้ววิเศษมากแต่ไม่คิด
but
ว่ามีอะไรที่ดี
don't you think it might be better if, instead of a hook,
กว่านี้เหรอ แทนที่จะเป็นตะขอ
I don't know, maybe it was something like a knife or a blade or something, you know?
ไม่รู้สิ อาจจะเป็นบางอย่างเช่น มีดหรือดาบ หรือ
Oh, hold on.
อะไรอย่างอื่นเข้าใจไหม โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ
Oh, please, thank you.
ดึงฉันทีขอโทษที่ เปื้อนมือแล้วกันนะ
So if it...
I'm sorry about that. So,
คือ
you
นายอยากให้ฉัน
want me to create a prosthetic
ทำแขนเทียมที่เป็นดาบให้บูสเซอร์ใช่
blade
ไหม
for Boozer?
Well, yeah, I just thought it might cheer him up, make him feel, you know, more of a...
ก็ใช่ ฉันว่ามันทำให้เขา รู้สึกดีขึ้นนะ ทำให้เขารู้สึกแบบ
You want me to weaponize Boozer?
เธอคงรู้ใช่ไหม นายอยากติดอาวุธให้บูสเซอร์สินะ
I wouldn't put it that way.
ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นซะหน่อย
I'm just fucking with you, Deke.
ฉันแค่อำ นายเฉยๆนะดิส
I think it's a great idea.
ฉันว่ามันเป็นไอเดียที่ เจ๋งมากเลยนะ
I will go check some parts and I will radio what I need.
เดี๋ยวฉันจะ ไปดูอะไรสักหน่อยแล้ววิทยุบอกเอง
Cool?
Okay.
นะ โอเคไหม
Okay.
โอเค อ่ะ อ้าว โอเคครับ เหมือนประมาณว่า ดีสอ่ะเห็นแขนของบูสเซอร์นะ และเขาเนี่ยพยายามที่ จะ
Deacon St. John, how've you been?
หาแขนที่เป็น
Buzz, how's a camper's life?
ดาบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้บูสเซอร์นะครับ เพื่อที่บูสเซอร์จะได้เท่ๆนะ ไปครับ เติมน้ำมันก่อน
Okay.
ระหว่างนี้ ระหว่างที่รอเจ๊แก
I'll top you off. Bike's looking pretty busted.
ติดต่อมานะครับ โอเค ฮะ
Jesus, Ricky.
เหมือนเจลิก กี้เขาจะทักเรามาแล้วนะครับ
Metal tube.
เราต้องกลับไปคุยกับเจ๊แกนะ ไปฮะ
Metal tube. It can't just be any metal tube, can it?
let's go let's go
Gotta find one from the
อุ้ย มีคนเหรอ
construction site.
เฮ้ย แวะช่วยคนก่อนแล้ว กันครับ
Wait, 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 hold on a second. There was a house?
ผมคนดี ช่วยลูกช้างด้วย
Construction at
มา เดี๋ยวลูกแพะจะช่วย เอง
Forks, but I can find something there.
อย่าเพิ่งพูด ดิส อย่า สับหัวเลยแล้ว ขาดเลย เฮ้ย ลงมาครับ ลงมาแล้ว ลูกพี่ สวัสดีครับ
Hey, hey, hey. It's okay. Hey, hey, it's not safe out here in the shit.
ไม่เป็นไร แล้วนะเดี๋ยวผมจะ พา
I know where there's a camp that...
คุณไปค่าย เองครับ
What, camp?
มีแคมป์ใกล้ๆนี้คุณ ไปอยู่ได้นะ
There's camp? Where? Where?
อยากรู้อ่ะ
Show me. I'll go.
ไปไอออนไมค์เลย ครับ
Head to Lost Lake. Ask for Ricky Patel. She'll take you in.
Oh, man. Thank you. Thank you. I was done for. Holy shit!
เฮ้ย
I was a goner, you know?
เออกูรู้มึงเกือบตายแล้วปล่อยกู ไปสักที
Thank you so much, man.
ปล่อย
Thank you. Thank you.
ไป
Tell them it was Deacon. They'll know. I just keep running. Stay off the road.
โอเคฮะ โอ้ได้ achievement ด้วยครับ ไป let's go ครับผม กลับไปที่ค่ายครับไปคุยกับเจลิกกี้อะตามแผนเดิมที่เราอันนี้กันไว้ เรามาดูกันซิว่าแขนของพี่บูสเซอร์ของเรานี่จะแบบสุดเท่หรือเปล่า อุ้ยแล้วทำไมน้ำแข็งขนาดนี้ทำไมไอ้นี่วะหิมะตกขนาดนี้ทำไมน้ำไม่แข็งวะ โคตรซิงโคตรแซด วิว
Someone's at the gate.
เปิดประตูนี้พี่ เปิด ประตูให้ผมเลยครับ
It's Deke. Let him in.
Me and a couple of guys.
ไปครับไปหาพี่ลิกกี้ลิกกี้อยู่ไหนลิกกี้อยู่เดี๋ยว เจ๊ครับเจ๊ อ๋อต้องจอดมอไซค์ก่อนด้วย คุยกับเจ๊ได้ เจ๊ มาแล้วครับผมมาทำ แขนให้พี่
Deke, a group of men rode in,
บูเซอร์ของผม
shot up the gate, and when we wouldn't let them in, they rode off.
นี่มีกลุ่มคน มาที่นี่พวกมันยิงประตูแล้วหนีไปป้าจริงพวกมันไปทางไหนเนี่ย
Shit. Which direction?
They headed west, but they didn't go far.
ทางตะวัน ตกแต่ไม่ไกลมากหรอกนะ
They set up camp just north of Eden Hill.
พวกมันตั้ง ค่ายอยู่ทาง เหนือของเนินเขา
I think they might be planning another attack, so I need you to take a look.
ฉันว่ามัน โจมตีอีกแน่เลยฉันอยาก ให้นายไปดูอะ
Okay, right. Yeah, I'll handle it.
โอเคได้ เลย ฉันจัดการเอง
Thanks, Deke.
ขอบใจนะดีด เดี๋ยว เนินเขาอีเดนเดี๋ยวนะและแขนพี่บูสเซอร์กูจะหาจากไหนเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยว หรือว่าต้องไปอ่ะงั้นเราไป quest ของเจ๊เอ๊ะเจ๊อะไร <laughs> เราไป quest ของเจ๊ก่อนครับ โอเคฮะคุณผู้ชม เหมือนจะถึงค่ายโจรแล้วนะครับ โอเค
Okay, Ricky, I'm near Eden Hill.
แต่เรามี sniper
Yeah, Drifters still here.
เดี๋ยวนะ เช็คจำนวนคนก่อน
Can you handle it?
ปึ๊บ
Well, I guess we'll know soon enough.
แตกหนึ่ง
Deacon out. All right, gentlemen, I thought you'd just swing by, shoot up the place. Nah, I just think it's time you move along.
แตกสอง กี่คนวะเนี่ย
Oh, come on, let's do this.
แตก 3
Huh? Okay.
เฮ้ย เดี๋ยว
Come on, was that all you got?
ฮึบ เจ๊ เจ๊ เดี๋ยวกูเปลี่ยนก็ได้ เฮ้ย เจ๊ โอ้ย ผมซื้อปืนมาใหม่ แต่ผมลืมใช้ปืนเดิม โอเค แตก
Oh, come on, you could do better than that.
แตก อีกกี่คนวะ อีก3คน 3 คนครับ อึ๊บ
How many you got left?
ยิงขาขาดเลย โอ้ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนเอ่ย ทางนู้นคนหนึ่งครับ อุ้ย ติด ไม่เห็นแท้ๆแต่อยากมง เท่ ชึบ โอเค เดี๋ยว ตั้งหลักก่อน ย่อ ป้าบ เดี๋ยว ไม่ย่อเลย
Is that it?
โอเค
Oh, shit, one more.
อีกคนนึงครับ ด้านไหนเอ่ย ชึบ
Okay, I think that's all of them.
อ้าว โดนอะไรอ่ะ <laughs> มึงโดนอะไรตาย ไอ้บ้า โอเคครับ เหมือนจะเสร็จ quest นี่ละ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของสักครู่
Might be useful.
เหมือนจะสร้างยาได้หรือเปล่า ปึ๊บ โอ้โห ครบสูตร ฟรีกเหรอ โดนฟรีกตบตายนะ น่าจะโดนฟรีกตบ
Okay, time to radio in and let Ricky know.
เดี๋ยวเวลาวิทยุ บอกแล้ว
Deacon? How'd it go?
ดิคอน เป็นไง บ้าง
It's done. They won't be shooting up any more camps.
เรียบร้อยพวกมันไม่มีวันไปยิงใคร ที่ไหนอีกแล้ว
Thank God.
ขอบคุณมาก นะ
I'll let Iron Mike know.
ฉันจะบอกให้ ไม่รู้
You know, keep this up and you and Mike are gonna be best friends before you know it. Bye, Deke.
เดี๋ยวนะ มันเสียงใครมันขากเสลดอ๋อ นี่ไง เอาไป2ที ป้าบ 2 ดิน ไป ขออนุญาตซ้ำที่หลังนะครับ โอ้ย เอ๊ะ เดี๋ยว ด้านบนนี้เป็นแคมป์เลยเหรอ โอ้ แล้วมึงตั้งแคมป์โดยที่มีพวกบ้านที่อยู่ด้วยนะ เวนเอ้ย เอ้ย ทีเดียว เยี่ยม มันไม่มีเศษลงเศษเหล็กให้ผมบ้างเหรอ เฮ้ย ผมเสียเวลาแล้วนี่ แย่จัง โอ้ มีแต่เศษผ้า โอเคครับ ไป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 
Deke, you tracked down those boys, shot up the gate, and took off? Hey, Mike, yeah, I found them and they won't be coming back. Seem like it's getting worse?
โอเคครับคุณผู้ชมไป ประมาณ2จุด กว่าโอ้โห3โลอ่ะคุณ2โลกว่า งั้นเดี๋ยวตัดเลยนะ คุณผู้ชมครับโอเค อันนี้ก็คือผม teleport มานะครับ teleport มาที่ค่ายของคุณป้าทักลี่นะ เพื่อที่จะไป ที่นี่ฮะเขาเรียกว่าแมเรียนฟ็อกซ์
Wait a sec, I got it.
แมเรียนฟ็อกซ์นะครับผมเพื่อไปหาของมาทำแขนให้พี่บูสเซอร์นะ ไปฮะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม1กิโลครับ1กิโล ซิ่งซิ่งฮะ เราจะอยู่ด้วยกันนะครับคุณผู้ชม ผมจะไม่ตัดนะครับ1กิโลฮะเราจะค่อยๆขับรถไปด้วยกัน โอ้เหมือนว่าจะไม่เจอนะครับ พวกฝูง เหมือนจะปลอดภัยหรือเปล่าปลอดภัย เดี๋ยว เสียงหอนใช่ไหม เอ๊ะ เสียงอะไรอะเต็มเลยคุณผู้ชม น่ากลัว น่ากลัวสุด เฮ้ย ไอหมาไอหมาเวนไอหมาเวน อย่านะ โอเคครับค่อยๆขับครับตรงนี้อันตรายอะ อึ๊บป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 ึ๊บลัดเลาะรอบบ้านอึ๊บ โอ้ ไอหมานี่ มึงหยุดได้แล้ว
Okay.
โอ้ย มันจะไล่งับอะมันจะไล่งับผมไปเรื่อยๆเลยอะจนกว่าผมจะยิงมันตุยอะไอหมาเนี่ย พวก runner นะครับ หมาติดเชื้อฮะ โอเคครับ200 เมตรครับคุณผู้ชม วิถี biker ถึงแล้วครับ ชึบ
Metal tube.
โอ้ท่อโลหะอยู่ไหนนะ
Where are you?
เหมือนต้องมาหาท่อโลหะหรือเปล่าเฮ้ยนี่หรือเปล่าเนี่ย
Here we go. Oh, that'll do it.
ได้แล้วท่อโลหะ ชึบ
Blade. Where am I gonna find a blade?
ใบมีด ฉันจะหาใบมีดได้ ที่ไหน
Wait, wait, wait. Where was that sporting goods store?
ร้าน ขายอุปกรณ์ล่าสัตว์ไงล่ะ ร้านขายอุปกรณ์ล่าสัตว์น่าจะอยู่ด้านหน้านะ ไอ้แมเล่นฟ็อกนี่คุ้นๆจังเหมือนเคยมาแล้ว
Oh, that's it.
โยนทิ้ง เอาไปลุยครับ ทางไหนเอ่ย เอ๊ โอ้ อ้อร้านนี้
Here it is.
อยู่นั่นไง
Now, just gotta find a blade.
อุ้ยแก๊สโซลิน แวะจกหน่อยแล้วกัน
Gotta take a closer look.
โอ้ยนี่ไงเบาะแส
Which way?
ดูสิ เบาะแสยังไงกัน
Gotcha.
เข้าใจแล้ว
No, not this way.
เอ๊ะเดี๋ยวนะ อุ๊ยหนูอีหนู น้องหนูพี่ขอโทษนะครับ พี่ จำเป็น
Here we go.
ซ่อมก่อนเดี๋ยวพังของดี
Need some scrap.
ต้องใช้เหล็กด้วยนะ เหมือนจะเป็น พวกเศษเหล็กนะครับ สครับต้องเก็บให้ได้10 อันโอเคงั้นเดี๋ยวงัดรถตามไอ้รถพวกนี้แหละ โลกล่มสลาย
<laughs> Nothing like scrap.
อ้าวไม่มีอะไรเหมือนเศษเหล็กใช่ถูกต้อง อะไรมันจะเหมือนล่ะเพื่อน ดิส โอ้มีของซากที่ผมไอ้นี่ไว้ด้วย เอ๊ะมันงัดอันไหนได้อีกนะ ชึบ อ้าวปีนโอ้ขอนปอนนะ แต่ว่าผมมีอันนี้แล้วสิ จบเลย งัดไม่ได้หรอ เอ๊ะเดี๋ยว งั้นคุณผู้ชม เดี๋ยวผมตัดให้จะได้ไม่เสียเวลาคุณผู้ชมนะ ระหว่างผมรวบรวมเศษเหล็ก
Back to Ricky.
เอาล่ะคุณผู้ชม ไปฮะผมเรียบร้อยแล้วผมเก็บรวบรวมชิ้นส่วนแล้วครบแล้วครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำมันไปเติมเนาะแล้วก็ TP ไปหาเจ๊เลยไหมครับ ถึงไหมเอ่ยผมว่าถึงนะ เอ้ยน้ำมันพอปะวะลองสิ ถ้า TP ได้จะได้แบบทีเดียวเลยครับ อุ้ยได้ครับคุณผู้ชมไป TP เลยครับไม่เสียเวลาจะได้แบบถึงไวๆเนาะ อุ้ย ถึงแล้ว มาแล้วครับเจ๊
Someone's approaching the gate.
เปิดประตูให้ผมหน่อยครับ
I know.
ผมต้องการที่ จะเข้าไปโอเคขอบคุณ
Let him in.
ขอบใจ
Me and a couple of guys burned out the nest a few weeks back.
เชิบ
You know, break your nest.
เอาของมาให้เจแล้ว มาเจ๊ไหนดูเฮ้ย
Hey,
Hey.
I got those parts that you asked for.
ไง ฉันได้ ชิ้นส่วนที่เธอขอมาแล้วนะ
Oh, great. Well,
โอ้เยี่ยม เลยเอาไว้ฉันจะดูว่าทำอะไรได้
check back in a few. I'll see what I can do, yeah?
Ricky.
เอ้ยทำอะไรได้บ้างนะลิกกี้
Thanks.
ขอบใจนะ
Yeah. Boozer's one of us now.
แน่นอนบูเซอร์ก็เป็นพวกเราเหมือนกันนี่ แม่ ลิกกี้นิสัยดีน่ารัก ดิจีบไหมเอาไหม โอ้แขนของบูเซอร์ เรียบร้อยฮะ โอเค quest นี้สำเร็จ quest ต่อไปนะครับ เอ๊ะรู้สึกว่าเราต้องรอนะ ให้เจ๊แกประดิษฐ์ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
Deke, Deke, Deke.
โอ้
<laughs> What's been keeping you away so long?
Hey, Blair, how are things in the gun trade?
Yep.
โอเคงั้นเดี๋ยวรอ
Deke,
ให้ แขนพี่บูธเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนะครับ
take care now.
I asked Addie to find him and send him over.
โอ้ มันแขนบูสเซอร์เสร็จแล้วนะครับ โอเค
Great. Great, Ricky. I'll be right there.
อ๋อเยี่ยมเลยลิกกี้ฉันลองไปดีคอนเลิกกัน
Deacon out.
ประมาณว่าแขนของดีฟเสร็จแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เปิดประตูด่วนเลย เปิดประตูด่วนเลยพี่ พี่เปิดประตูด่วนเลยครับ
Seen him around. Open the gate.
ยิงให้หน่อยสิ เฮ้ย มึงยิงให้หน่อยสิ เออ
I worked at the Humane Society,
เอ้ยเยี่ยมไป
had a small office and a dog
ไปครับ ไปดูแขนของพี่บูเซอร์กันดีกว่าครับ ถึงฮะ
Just right in the
อ๋อ
crease there.
ติดมันเข้าไปตรงนั้น
Okay,
โอเค
got it.
ฉันจัดการ ให้
Let me secure it in, okay?
There you go.
ให้มันติดแน่นๆนะ
That's better.
นั่นแหละดีขึ้นเยอะเลย
Okay.
Hey, brother.
โอเค เฮ้ย
Look what Ricky did.
เพื่อนดูสิลิกกี้ทำ อะไรให้
Made me a new toy.
ฉันได้ของเล่นใหม่ด้วยแหละ
Oh, it's all Deacon. He actually got...
Oh, that's really, really cool, Boozer.
ทั้งหมดเป็นพอดีต่างหากคือเรา
Hey, I could have been one of those
ฉันอาจจะ เป็นแบบพวกเขาก็ได้นะสามสารเสือนั่นแหละ
three goddamn musketeers. On guard, you fucking ripper.
Pretty
Oh,
<laughs> โอ้
Hey.
Jesus.
ใจเย็นใจเย็นโว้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 
Whoa. Oh, maybe this wasn't that good of an idea?
ให้ตายเลย
Damn it.
ผมไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่นะ ที่จะติดอาวุธให้เขาน่ะ <laughs> แหมบูเซอร์มีความสุขครับ <laughs> บูเซอร์มีความสุขใหญ่เลยได้อาวุธเป็นดาบนะ เป็นดาบติดแขนด้วนนะครับ สนุกแม่งสนุกใหญ่พี่บูธ ตัดจบแล้ว แค่นี้แหละ